بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين وأيضا فإن الجزاء من جنس العمل เราอยู่ในเรื่องของ สิ่งที่จะให้อีหม่านของเราเพิ่ม สิ่งที่ทำให้อีหม่านของเรานั้นขึ้น สิ่งที่ทำให้อีหม่านของเรานั้นมีความมั่นคงก็คือการสอนการแนะนำในสิ่งที่ดี การอดทน ในเรื่องที่ดี นั้นวะไอดอนเช่นเดียวกัน ฟะอินนันญะซามินยินซิลอามันแท้จริงแล้วการตอบแทนก็ขึ้นอยู่กับชนิดของการของประเภทการปฏิบัติ อันนี้เป็นหลักเลยนะ อัลลอฮ์ตอบแทนเราขึ้นอยู่ความยากง่ายและความบริสุทธิ์ใจในสิ่งที่เราได้ทำอามันที่ยาก ขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุดในยามค่ำคืนเป็นเรื่องยากหลายคนทำไม่ได้อัลลอฮ์ให้ผลตอบแทนมาก ยิ่งมีความอิคลาสมีความสนใจอัลลอฮ์ให้ผลตอบแทนมากนั่น กฎของอัลลอฮ์หลักของอัลลอฮ์ฟะอินนันญะซาการตอบแทนคือการตอบแทนจากอัลลอฮ์สิ่งที่เราได้รับจากอัลลอฮ์มินยินซินอามันก็ขึ้นอยู่กับชนิดของสิ่งที่ปฏิบัติ ยิ่งสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดเป็นฟัรดูสิ่งนั้นก็ได้รับผลตอบแทนมาก การถือศีลอด เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมีความยิ่งใหญ่ กุลุอามัลอิบนุอาดัม อัลฮัสนะบิอัชบิอัชบิอัชรอัมซาลิฮาอามานความดีทั้งหมดเลยที่มนุษย์ได้ทำนั้นหนึ่งอัลลอฮ์ตอบแทนให้สิบ อิลลาซอมนอกจากการถือศีลอดฟะอินนะฮูลีวะอะนะอัจซีบิแท้จริงการถือศีลอดเป็นของเราและเราจะตอบแทน ยินซิลอามันชนิดที่เราได้ปฏิบัติ นั้นเรายิ่งมีความอดทน มากเท่าไรสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเรามากเท่านั้น ฟักกะมาเช่นเดียวกันซาอาเขาได้พยายามอีลาตักมีลิลอิบาดที่จะสร้างความสมบูรณ์ให้กับบ่าว คนที่แนะนำคนที่นะซีฮะห์คนที่สอนหนังสือและเขามีความพยายามที่จะให้บ่าวให้มนุษย์นั้นมีความสมบูรณ์ในเรื่องของอิบาดะห์ วะนุศฮิมการที่เขานั้นแนะนำ เหล่าผู้คน วะเตาซียะติฮิมและสั่งเสียผู้คนบิลฮัก ในสิ่งที่เป็นสัจธรรมในเรื่องของศาสนาในเรื่องของความดียืนหยัดเขาได้ทำแน่นอนอัลลอฮ์ตอบแทนเรา วะซอบะรออะลาซาลิกะแต่เขาก็มีความอดทนในเรื่องดังกล่าวแน่นอนการสอนการแนะนำ การ ที่จะให้คนกลับมาสู่ความดีงามต้องมีความอดทนเหมือนที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องอดทน ลาบุดดะจำเป็น ที่เขาได้ทำแบบนี้ ลำบากแล้วก็ทุ่มเทไปเขาไม่ได้ทำฟรีไม่ได้ลำบากฟรี ลาบุดดะจำเป็น ไอยูยาซีฮิอัลลอฮุอัลลอฮ์จะตอบแทนเขา มินยินซีอามัลิฮิ จากชนิดประเภทที่เขาได้ทำยิ่งทำมากอันตรายมากลำบากมากอัลลอฮ์ยิ่งให้มาก วะยุอัยยิดูฮูและพระองค์จะทรงสนับสนุนเขาบินูริมมินฮูจากนูรที่มาจากพระองค์ให้มีฮิดายะห์ให้ได้รับความดีดูคนที่สอนหนังสือคนที่เขา ทุ่มเทในการเรียนในการเรียนในการสอนหนังสืออัลลอฮ์ให้ความดีเขาให้นูรให้ความเข้าใจความลุ่มลึกทางศาสนากับเขา วะรูฮิม อัตับะชาวะบินูรินไอวะวะยุอัยยิดูฮูบิรูฮินอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูสนับสนุนเขาด้วยกับรูฮ์วิญญาณวงเล็บมลาอิกะฮ์ ให้อยู่กับเขาให้ห้อมล้อมเขาให้โอบล้อมให้โอบเขา ว่ากูวะที่อีมานินและสนับสนุนเขาบี้กูวะที่อีมานินให้เขานั้นมีอีมาน ที่สมบูรณ์ อีมานที่มีพลัง อัลลอฮ์ให้ อัลลอฮ์ก็จะเติมให้เขาให้เขามีความมั่นคงในศาสนา มีหัวใจที่มีความเข้มแข็ง ว่ากู้วะติตตะวักกุลและให้เขานั้นมีตะวักกันที่มีพลังมีมีความเข้มแข็งเช่นเดียวกันกู้ว่าพลังและความเข้มแข็งอัลลอฮ์จะให้กับเขา ให้ ยิ่งได้ลุ่มลึก รุ่มลุ่มลึกยิ่งได้รู้ในเรื่องของศาสนายิ่งได้สอนเรื่องศาสนา อัลลอฮ์ก็จะให้เขายิ่งเขาได้อดทนในการนำความดีสู่ผู้คนอัลลอฮ์ก็จะให้เขานั้นสิ่งที่เขาทำไม่ได้หนีไปไหนอัลลอฮ์ให้อีหม่านเพิ่มให้ความดีเพิ่มให้เหตุที่จะทำให้ความดีนั้นเพิ่ม ขึ้นไหมฟะอินนัลอีมานแท้จริงเรื่องของอีหม่านการศรัทธา วะกุวะตัตตะวักกุลและพลังของการตะวักกัล อัลลอฮ์ พลังการตะวักกัลกับอัลลอฮ์การตะวักกัลมีพลังทำให้เราคลายทำให้เราได้รับชัยชนะอัลลอฮ์จะช่วยเหลือเรา เป็นแบบไหนล่ะคอบัตอินนะ ยะฮซุลุบิฮิอันนัศรุ เขาจะได้รับ ชัยชนะนั้นจะเกิดขึ้นกับเขา พอได้แต่ว่าพอได้มีอีหม่าน พอได้ตะวักกัลกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วชัยชนะก็จะเกิดขึ้นชัยชนะอะลัลอาดา เหนือเหล่าศัตรู ศัตรูที่ว่านั้นมินชัยาตินอินส์ศัตรูที่มาจากชัยฏอนที่มาจากมนุษย์มนุษย์ทำตัวเป็นชัยฏอนคือหลอก ผู้คนให้ผู้คน ทำในสิ่งที่ไม่ดีนั่นเรียกว่าชัยฏอน มินันจินนะติวันนัส ว่าชัยาตีนินจินและให้รอดพ้นจากชัยฏอนที่มาจากจินจากจินผีจริงๆยินจริงๆชัยฏอนอัลลอฮ์ก็จะให้เราได้รอดพ้นแคล้วคลาดจากสิ่งนั้นสำคัญมากเลยนะ พอเราได้มีอีหม่านมีได้แต่ว่ากัน ยินชัยฏอนจะแพ้ทางเรา อันนี้หลักที่เราได้รับอ๋อ การที่จะเอาชนะคนอัลลอฮ์จะช่วยเหลือเราให้เรามีความชนะเหนือศัตรู มีชัยชนะเหนือยินชัยฏอนได้ก็คือพลังอีหม่านศรัทธา หลายคนที่อ่านรุกยะอ่านดูอาปัดเป่ายินชัยฏอนเนี่ยสำคัญคือต้องอีหม่านที่เขามีอยู่ ชัยฏอนมันจะแพ้ทางอยู่สองอย่างนะหนึ่งชัยฏอนชัยฏอนมันจะ ล่อล่อลวงผู้คนเอาชนะผู้คนได้แต่มันจะแพ้สองเรื่องหนึ่งแพ้ความอิคลาส สองแพ้การแพ้ความยะเก่น ยะเก่นที่นำมาซึ่งการตะวักกันยะเก่นว่าความมั่นใจพอเรามั่นใจไม่กลัวมันเราก็ตะวักกันกับอัลลอฮ์เราเหนือมัน เราก็สามารถที่จะชนะมันได้มันจะแพ้ ในคนที่อ่านดุอารุกรุกยาและอ่านไล่ยินไล่ชัยฏอนได้คือเขาต้องมีความยะเก่งมีความมั่นใจมีความอิคลาสและเขาจะได้รับ ชัยชนะที่มาจากอัลลอฮ์อันนี้คือหลักในข้อนี้เลยฟะอินันอีมานหนึ่งอีมานในภาพรวมวะกูวะจัตวะกูวะตัตตะวะกุลอะลัลลอฮ์พลังการตะวะกันกับอัลลอฮ์เอ๊ะตะวะกันตะวะตะวะกันเนี่ยเป็นลูก เป็นผลของการที่เรามีความยะเก่งกับอัลลอฮ์ ตะวะกันด้วยความยะเก่งนั้นเป็นแก่นของอีมานง่ายๆ มันทำให้ได้รับชัยชนะ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับชัยชนะเหนือศัตรูเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะไม่ใช่เพราะอิหม่ามไม่ใช่เพราะว่าเรื่องของอิหม่านขนาดนั้นหรือใช่ อีหม่านนี่เองการศรัทธาอย่างมุ่งมั่นการศรัทธาที่มีพลังนั่นเอง ทำให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีชัยชนะเหนือศัตรู สงคราม หลายสงครามเกิดขึ้นในเดือนรอมฎอนตั้งที่รอมฎอนนั้นร้อนแล้วก็หิวสงครามครั้งแรกระหว่างมุสลิมกับกาเฟรคืออะไรสงครามบาดัรอัลกุบรอ เกิดขึ้นในเดือนรอมฎอน สงคราม พิชิตนครมักกะฮ์ที่เหล่าบรรดา เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ ที่นำโดยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางรอนแรมจากนครมะดีนะห์สู่นครมักกะฮ์ในเดือนรอมฎอน ร้อน เราอยู่กันแบบนี้เราร้อนแบบนี้บางทีเราแย่แต่บรรดาซอฮาบะห์นั้น เดินรอนแรมในท่ามกลางร้อนแล้วก็ถือศีลอดแล้วก็ไปเผชิญสงครามรบในสมรภูมิ สงครามตะบุกเกิดขึ้นในรอมฎอน นั้นสามสงครามนี้สงครามใหญ่เกิดขึ้นในรอมฎอน อัลลอฮ์ช่วยให้ได้รับชัยชนะได้รับชัยชนะเบ็ดเสร็จเลยเพราะว่ามี มีความศรัทธาอยู่เบื้องหลัง กามากอละตะอาลาดาองค์การของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ที่อัลลอฮ์ทรงตรัสว่า อินนะฮูแท้จริงแล้วไลซะละฮูซุลตอนชัยฏอนนั้นมันจะไม่มีพลังอำนาจ อะลัลลซีนะอามานูเหนือผู้ที่ศรัทธา ว่าอะลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะลูนและเหนือผู้ที่ตะวักกัลกับอัลลอฮ์ ชัยฏอนไม่มีอำนาจมันจะแพ้ทาง ดังนั้นใครที่ ใครต้องการความสำเร็จต้องการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องของอีหม่านการศรัทธา เป็นประเด็นที่มีความสำคัญโดยเฉพาะในเรื่องของการการความเยือกเย็น ตะวักกัลมอบกับอัลลอฮ์ พอมอบกับอัลลอฮ์พลังการมอบนี่เองที่เราจะช่วยเหลือบ่าวของพระองค์ ว่าไอ้บอนเช่นเดียวกัน หลักสำคัญที่บุคคลที่เขาได้ทุ่มเท อดทนเพื่อศาสนาแล้วได้รับชัยชนะจากอัลลอฮ์นั้น ฟะอินนะฮูแท้จริงแล้วเขานั้นมุตซัดเดนเป็นผู้ที่ เป็นผู้ที่เผชิญ กับศัตรู มุตซัดเดนสับเดนแปลว่าขัดขวาง เขาขัดขวางหรือเขาเผชิญกับศัตรูขัดขวางความไม่ดีงาม ลินัสริลฮักเพื่อช่วยเหลือสัจธรรม การที่เขาได้ทุ่มเทเขาได้สอนเขาได้ใช้ในสิ่งที่ดีและปรามในสิ่งที่ไม่ดีนั้นฟะอินนะฮูมุตซัดเดน เท่ากับผู้นั้นเขาได้เขาได้ขัดขวางสิ่งที่ไม่ดีงาม วะนัสริลฮักและช่วยเหลือสัจธรรม และช่วยเหลือสัจธรรม ขึ้นมาว่ามันตอซัดดาลิชัยอินใครก็ตามที่ขัดขวางสิ่งที่ไม่ดีงาม ฟะลาบุดดะจำเป็นเหลือเกิน ไอ ยุฟตะฮอะลัยฮิเขาจะต้องได้รับการเปิดคือได้รับการได้รับได้รับการพิชิตได้รับการเปิด มินฟุตุฮาติลอิลมียะห์เปิด กับประตูของความรู้ต่างๆอัลลอฮ์จะเปิดให้กับเขา วัลอีมานียะห์ประตูฟุตุฮัตเนี่ยประตู อีมานียะห์ของการอีมานการศรัทธา บิมิกดารีขึ้นอยู่กับจำนวนซิดกีฮีความบริสุทธิ์ความมุ่งมั่นของเขาวะอิคลาซิฮีและขึ้นอยู่ความอิคลาสของเขา อ่านี่สำคัญที่อัลลอฮ์จะให้กับเรา การทุ่มเทการเสียสละในเรื่องของศาสนา การที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายในเรื่องของศาสนามันไม่ได้หายไปไหนแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบแทนให้นะงั้นขอให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องนี้แล้วให้เราได้ใส่ใจ ว่าหนึ่งในสิ่งที่เพิ่มเติมอีหม่านให้กับเราคือการทุ่มเทศาสนาการนะซีฮะห์การอบรมการขัดขวางสิ่งที่ไม่ดีการปรามในสิ่งที่ไม่ดีแม้บางครั้งมีความเสี่ยงแต่ให้เรารู้ว่าในทุกความเสี่ยงตะซอดดาในการเสี่ยงการขัดขวางนั้นอัลลอฮ์จะให้ความดีกับเราอัลลอฮ์จะทรงช่วยเหลือเราอย่างแน่นอนวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเดี๋ยวเราเรียนวิชา ฟิกห์กัน